หยุดก่อนหยุดก่อนอย่าเลื่อนผ่านนะครับนี่ไม่ใช่ความบังเอิญอย่างแน่นอนครับ เหนื่อยมานานแสนนาน หนี้สินพลุงพลัง เคยเป็นไหมครับทำอะไรก็ติดขัดนะครับชีวิตมันมีแต่ปัญหาแล้วก็เคยดูคำทำนายมาหลายที่ แต่ก็มีอะไรจะเกิดขึ้นท่านเคยเป็นแบบนี้ไหมนั่นแหละครับเขาเรียกว่าบุญยังไม่สัมพันธ์กันแต่นี่ไม่ใช่ความบังเอิญครับหากพี่ๆแม่ๆเพื่อนๆน้องๆที่ผ่านมาทีนี้ผมเชื่อว่าทุกท่านที่ติดตามผมอยู่เรามีบุญสัมพันธ์กันนะครับแล้วผมก็มีเคล็ดลับดีนะครับแนะนำให้กดติดตามช่องนี้ไว้ครับนะครับมาดูกันนะครับว่าวันพรุ่งนี้ครับวันที่หกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเก้าแรมสี่ค่ำเดือนสามปีมะเสงจะมีอยู่สี่ราศีที่จังหวะดวงชะตาของท่านพลิกฟื้นแล้วครับหมดเคราะห์หมดกรรมหมดเข็ญแล้ว เป็นจังหวะบุญแล้วเป็นจังหวะบุญใหญ่บุญเก่ากุศลเก่าเคยสังเกตไหมครับว่าบางคนเนี่ยครับเข้าวัดเข้าวาสวดมนต์แต่ก็ยังไม่ดีขึ้นนะครับก็เลยไม่น้อยใจตัวเองว่าทำไมชีวิตฉันทำบุญแล้วทำไมถึงไม่ดีขึ้นกับเขาสักทีนะครับแต่บางคนอยู่เฉยๆทำไมดวงดีนั่นแหละเรียกว่าบุญเก่ากุศลเก่าท่านเชื่อในเรื่องของจังหวะดวงไหมครับเช่นกันครับนี่ก็คือจังหวะดวงของท่านนะครับในวันพรุ่งนี้ครับต้องบอกว่านะครับโอกาสครับแต้มบุญเก่ากุศลเก่าจะมาเกื้อหนุนสี่ราศีนี้ที่จังหวะดวงโดดเด่นและดีมากๆเลยนะครับไล่ตามลำดับครับลำดับที่สี่ที่สามที่สองที่หนึ่งมีราศีไหนบ้างราศีแรกครับอันดับสี่เลยนะรองลงมาเลยราศีเมษ ชาวราศีเมษคือหญิงชายที่เกิดระหว่างวันที่สิบสามเมษายนถึงสิบสี่พฤษภาคม อันดับที่สามครับชาวราศีพิจิกคือหญิงชายที่เกิดระหว่างวันที่สิบหกพฤศจิกายนถึงสิบห้าธันวาคม อันดับที่สองครับนะราศีกันหญิงชายที่เกิดระหว่างวันที่สิบเจ็ดกันยายนถึงสิบหกตุลาคม อันดับที่หนึ่งครับอันดับที่หนึ่งฟังให้ดีนะท่านอยู่ในราศีนี้ไหมราศีกรกฎกรกฎนี้ว่ามาแรงมากๆครับปีนี้กรกฎเด่นมากครับทำอะไรก็ราบรื่นไปหมดเลยโอกาสความเด่นคือหญิงชายที่เกิดระหว่างที่สิบห้ากรกฎาคมถึงสิบห้าสิงหาคมเอาเรื่องงานก่อนครับเขาบอกว่าดวงจังหวะของคนเนี่ยมันนะกลุ่มราศีเขาเรียกว่ากลุ่มช่วงเวลาเราเกิดครับเกิดในเดือนนี้ระหว่างวันที่สิบห้าถึงสิบหกของเดือนนี้ระหว่างสองเดือนนะครับสองเดือนที่เนี่ยใกล้ๆกันเนี่ยเช่นกรกฎสิบห้ากรกฎาคมถึงสิบห้าสิงหานะครับดังนั้นครับเขาบอกว่าช่วงนี้ นะช่วงราศีเนี่ยเขาเรียกว่ากลุ่มดวงดาวครับนะนะจะมีโอกาสเปลี่ยนแปลงครับงานโดดเด่นมากครับนะใครที่คิดจะเปลี่ยนงานเปลี่ยนงานได้ครับนะเปลี่ยนงานเริ่มต้นงานใหม่หรือมีโอกาสได้นะขยับขยายตำแหน่งปรับฐานเงินเดือนนะขึ้นตำแหน่งไปเป็นผู้จัดการหรือมีการโยกย้ายไปตำแหน่งที่ดีขึ้นนะครับธุรกิจล่ะถ้าคนไหนที่ทำธุรกิจอยู่ครับโอกาสที่เรารอ งานรอการอนุมัตินะครับหรือว่าลูกค้ากลุ่มใหม่กลุ่มเก่าจากต่างประเทศหรือนะครับการเจรจานะครับทุกอย่างจะมีคนมาช่วยเหลือจะมีคนมาหนุนจะมีโอกาสได้งานโปรเจกต์ใหม่นะครับหรือลูกค้าที่เยอะขึ้นกว่าเดิมค้าขายดีมากนะนี่คือนะครับสี่ราศีที่พูดถึงเลยนะครับหลังจากนั้นครับต้องบอกว่าคนไหนที่มีความคิดนะทำงานประจำจะหารายได้เสริมธุรกิจที่คิดอยู่คิดแล้วคิดอีกครับเคยเห็นไหมมันกลัวมันไม่เสมอ่ามันกลัวว่ามันจะไม่สำเร็จก็คิดแล้วคิดอีกแต่หลังจากนี้ไปครับความสำเร็จนั้นมันอยู่ที่บุญของท่านที่เคยทำมามันจะเป็นจังหวะดวงเขาเรียกว่าจังหวะเหมือนกับนะไปตกปีสิบสองเดือนเคยดูไหมครับสิบสองเดือนราหูคอขาดคอเงินคาตกปีราหูก็ไม่ดีคอขาดก็ไม่ดีชีวิตมีแต่ปัญหาแต่หลังจากนี้ไปจะดีขึ้นโอกาสดีๆจะเกิดขึ้นนะครับแต่สี่ราศีนี้ดวงงานโดดเด่นมากครับนะครับนะครับโภคทรัพย์โชคลาภครับฐานบุญของท่านครับนะบุญเก่ากุศลเก่าฐานบุญของท่านนะครับนะฐานบุญฐานดวงของท่านครับทะเบียนรถเบอร์โทรจะนำความสำเร็จและจะมีโอกาสได้ข่าวดีนะสิ่งดีจะเกิดขึ้นนะครับนะครับสี่ห้าแปดสามนะสามแปดห้าสี่นะครับสามแปดเก้าสองนะครับ นะ เก้าเจ็ดสอง แปดเก้าศูนย์ครับโอกาสดีๆจะเกิดขึ้นนะครับความรักความรักต้องบอกว่าไพ่ออกมานี่ฉลองชัยชัยชนะยินดีปลื้มปิติความสำเร็จที่เกิดขึ้นนะครับกงล้อแห่งโชคชะตาก็เหมือนกับบุญกุศลเก่าจังหวะดวงมาถึงนะดวงชะตาของท่านนะเดินซันแสงสว่างแห่งดวงชะตาเปิดขึ้นโอกาสความสำเร็จความรักหมายว่าคนโสดนะครับคนที่โหยหาความรักจะเจอคู่แท้มาแล้วครับคู่แท้กำลังมานะครับโอกาสเจอความรักที่ดีนะครับแล้วก็ไพ่เหรียญครับไพ่การเงินดวงชะตาของท่านมีโอกาสนะครับนะครับมันหนุนดวงชะตานะครับสิ่งที่มันติดขัดอยู่จะมีโอกาสความสำเร็จเกิดขึ้นและไพ่ราชินีถือเหรียญครับก็มุ่งว่าโอกาสดีๆจะเกิดขึ้นมันไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับเพราะมันเป็นจังหวะบุญของท่านน้อมรับคำทายนี้นะกดแชร์ออกไปครับบอกบุญต่อให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่เรารักให้เขาได้ฟังด้วยเพื่อเขากำลังทุกข์อยู่อย่างน้อยก็เป็นสะพานบุญครับกดติดตามช่องนี้ด้วยครับ นะขอติดตามที่กดแชร์นะครับเรามีบุญสัมพันธ์กันไพ่ออกมาดีมากครับผมนี่คือดวงชะตาของท่านนี่คือคำทำนายของท่านไม่มีคำว่าบังเอิญครับหากท่านเป็นคนหนึ่งที่เคยดูมาหลายที่นี่นะครับคำทำนายที่ท่านได้อธิษฐานไว้นี่คือดวงชะตาของท่านสาธุในบุญครับผม ขอบพระคุณทุกๆท่านที่กดติดตามขอให้มีแต่ความสุขความเจริญยิ่งขึ้นไป คำเตือนคลิปนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความรู้เรื่องดวงทำนายดวงและเคล็ดลับการแก้ดวงเพื่อแบ่งปันไม่ยุ่งเกี่ยวกับการพนันใดและไม่มีกลุ่มเข้าห้องเข้าบ้านใดๆอย่าหลงเชื่อบุคคลต่างๆที่แอบอ้างขอบพระคุณครับ ขอขอบพระคุณทุกๆท่านที่กดติดตามและกดแชร์ที่เพจจริงเท่านั้นเพจจริงคนติดตาม สองแสน กว่าและ สี่หมื่น เพจอาจารย์ต้นสาริกางิ้วดำและเพจน้องคาเมลให้โชคเงินล้านระวังบุคคลแอบอ้างของอาจารย์ไม่มีขายหวยไม่ยุ่งเกี่ยวกับการพนันไม่มีการเข้ากลุ่มเข้าบ้านเพื่อเอาแนวทางระวังคนแอบอ้างและไม่มีการแจกรางวัลใดๆทั้งสิ้นและระวังบุคคลแอบอ้างนั่นคือมิจฉาชีพของอาจารย์เป็นบริษัทอรุณธรยิ่งเจริญทรัพย์และบริษัทมหิสาจินเรืองทรัพย์จำกัดเท่านั้นขอบพระคุณครับ